สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะจ๊ะ วันนี้แปลกตากว่าทุกๆ ครั้งใช่ไหมคะ FC ของหมอวาสนะคะ ช่อง YouTube หมอวาส Amazing Tarot วันนี้เห็นไหมคะ มีคำว่าราศีเมถุนด้วยนะคะ วันนี้เราจะดูเรื่องของราศีกันตามคำเรียกร้องของน้องๆ แต่เมื่อดูจบราศีเมถุนแล้วอยากจะให้ทุกคนนะคะ เข้าไปดูนักกษัตริย์นะคะ นักษัตรประจำตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงจนครบปี 12 นักษัตร ให้เข้าไปดูนั่นคือดวงใหญ่ของคุณที่เป็นพื้นดวงของคนไทย เพราะว่าหมอว่าได้อ่านดวงเนี่ย สมมติว่าปีจอหมอว่าก็อ่านครบจนครบ 12 เดือนเลย เพราะฉะนั้นเราไปดูดวงตรงนั้นเพื่อวางแผนชีวิต แล้วค่อยมาเจาะแต่ละเดือนในเรื่องของราศีความรัก ในเรื่องของคนเกิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อันนี้เราค่อยดูประกอบนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะ ในช่อง playlist ของหมอวาส หาคำว่าการพยากรณ์ประจำปี 2563 นะจ๊ะ มาค่ะในเรื่องของราศีนะ หมอว่าใช้ไพ่ราศีโดยเฉพาะเลยนะคะ ลักษณะของสัญลักษณ์ของราศีล้อมรอบพระจันทร์พระอาทิตย์แบบนี้นะคะ จะได้ดูในเรื่องของราศีได้แม่นยำมากๆนะ จะแม่นยำมากเลยค่ะ ไม่ถุนขาเราจะดูเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ความรักล้วนๆเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ คนโสดตั้งจิตถามได้เลยว่าเราจะมีคู่ไหม เราจะมีใครมาไหม คนที่มีครอบครัวความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นยังไง ตั้งจิตได้เลยค่ะ มาแล้ว อุ๊ย The Star ดวงดาวแห่งความมีเสน่ห์เกาะกุมหัวใจ เกาะกุมลักษณะของชาวเมถุนแล้วนะคะ The Tower ความมีเสน่ห์ทำไมเกิดอะไรขึ้น อ๋อ คุณหวงความเป็นตัวเองค่ะ Judgment นะคะ โอ้โห ไพ่ชุดใหญ่ขึ้น 5 ใบ ไม่ธรรมดาแล้วค่ะ Ace of Pentacles นี่คือดวงของคนที่ไม่ยอมมีความรัก เพราะว่าฉันสามารถที่ดูแลตัวเองได้ ฉันมีเงิน ฉันรวย ฉันรวย ฉันเป็นคนมีความมั่นใจ ฉันประสบความสำเร็จ โอ้โห เป็นดวงใหญ่พอสมควรเลยชาวเมถุนในเดือนพฤษภานะคะ นี่คนเบื้องหลัง มงกุฎเลือด โอ้โห ประสบการณ์ใหม่ๆ ชีวิตรักอิสระ ฝึกฝน โอ้ เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วค่ะ ไพ่ชุดใหญ่ขึ้นประกอบกันแบบนี้บอกได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษนะคะ หรือว่าเป็นสุภาพสตรี คุณเป็นดวงใหญ่มากเลยนะคะ ในเดือนพฤษภานะ ดวงของคุณเป็นดวงที่มีเสน่ห์มากๆเลย การงานก็จะโดดเด่น ความรักก็จะดูดี ในสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรี คนโสดที่ปรารถนามีคู่ จะไม่ได้พบคู่ง่ายๆค่ะ เพราะคุณสูงเกินเอื้อม ใจคุณยากแท้อย่างถึง และคุณก็กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ในมุมมองของผู้ชายที่มองหรือในผู้หญิงที่มองคุณผู้ชายนะคะ บอกได้เลยค่ะ ความรักของคุณจะเข้ามาในเดือนพฤษภาหรือเปล่าไม่เข้าแน่นอน เพราะคุณไม่ได้ปรารถนาโหยหาความรัก คุณอาจจะเหงาบ้างในเวลากลางคืน แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวแล้วคุณสบายใจ คุณเข้มแข็ง คุณอยากอยู่กับครอบครัว อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ที่ผ่านมา ชาวราศีเมถุนคนโสดอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักที่รุนแรงที่เป็นอดีต มันยังคงเป็นบทเรียนแล้วก็คอยหล่อหลอมจิตใจของคุณ มันยังคงแวบเข้ามาให้คุณรู้สึกว่าการมีคู่การมีความรักมันเป็นเรื่องที่เจ็บ และมีบทเรียนสำคัญที่สอนคุณเอาไว้ มันทำให้ชาวราศีเมถุนความรักจึงไม่ได้โดดเข้ามาในเดือนพฤษภา และคุณก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะมีความรักในเดือนนี้ด้วย คุณจะปรารถนาที่จะรักอิสระ อยากเป็นตัวของตัวเอง และก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก มีเงินมีทองรวย ฉันมีรวย ฉันมีความสุข ฉันมี แค่นี้ฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เป็นดวงใหญ่ของคนที่เป็นรักความเป็นโสด รักความเป็นอิสระ รักความเป็นตัวเอง แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงค่ะ เพราะฉะนั้นพฤษภาจึงไม่มีเกณฑ์ที่จะพบความรักสำหรับหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ คุณอยู่แบบนี้คุณมีความสุข พอคุณจะเอาจริงๆอ่ะคุณลองถามใจตัวเองเวลามีความรักอ่ะ คุณก็ห่วงความเป็นพื้นที่ส่วนตัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาอยู่สวยๆ เลิศเลิศหล่อๆ ใช้ชีวิตใช้เงินของคุณดีกว่าค่ะนะ ถ้าคุณมีเกณฑ์มีความรักเข้ามาก็ต้องมีเหตุให้ต้องเลิกกัน นะคะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ชอบใช้ชีวิตแบบผจญภัย คุณสามารถแบ็คแพ็คไปคนเดียวได้คุณไม่กลัวใครเลยนะคะ ไปเที่ยวคนเดียวแล้วก็มีความสุข ไม่อยากกลับไปทุกข์ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณลืมมันได้แล้ว แต่มันก็ยังคอยหลอกคุณอยู่ลืมได้ค่ะ แต่มันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่คุณยังจำได้อยู่ดี สำหรับสาวโสดนะคะ หนุ่มโสดสาวโสดยังไม่มีความรักค่ะ คุณรักตัวเองมากกว่าที่จะมีใครสักคน เข้ามาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือทำให้คุณเสียสมาธิในเรื่องของการงานการเงินนะคะ สำหรับคู่รักเป็นยังไง คู่รักราศีเมถุน ไม่ว่าแฟนของคุณจะเป็นราศีอะไรก็ตามแต่ แต่คุณดูอยู่เนี่ยคือราศีเมถุนนะคะ ความรักของคนที่เป็นคู่รักบอกได้เลย อยู่ดีๆ คู่รักคู่นี้ก็มีพื้นที่ส่วนตัว ไม่คุยในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณไปทำอะไรมาไม่คุย คุยโทรศัพท์กันน้อยลงนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังและระมัดระวังการทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องของความหึงหวงนะคะ คู่รักต้องระมัดระวังทะเลาะกันเรื่องของความหึงหวง ถ้าคุณผู้หญิงกำลังดูคลิปนี้อยู่ เป็นไปได้ว่าคุณผู้ชายอาจจะมีใครสักคนมาคุณผู้ชายจะเนื้อหอม คุณก็จะหึงหวงเขานะคะ หรือแฟนคุณจะหึงหวงคุณ แล้วก็จะทะเลาะกันด้วยเรื่องของความหึงหวงนี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังด้วย ก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบนี้ บางครั้งคนที่เป็นคู่รักนั่งๆอยู่ก็ไม่รู้คิดอะไรขึ้นมา ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆก็มี อันนี้สุดแท้แต่การคาดเดา และต่างคนต่างก็เอาชนะด้วยเหตุผลของตัวเอง แล้วการทะเลาะกันก็จะลามไปด้วย ทำให้ทุกคุณสองคนเนี่ยห่างกันได้ เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันในเดือนพฤษภาคมเตือนแล้วนะคะ สำหรับคู่รักถ้าทะเลาะกันเดือนพฤษภาคมโอกาสเลิกมีสูง สูงมากนะคะ โอกาสเลิกมีสูงมาก แล้วต่างคนต่างไปสูงมาก เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคนที่เป็นคู่รักไม่จำเป็นอย่าทะเลาะกันนะคะ ในส่วนของครอบครัว ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวในเรื่องของความรักของสามีภรรยานะคะ ความรักก็ ยอมกันบ้างนะคะ เหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนน่ะ คุณไม่ค่อยยอมกัน มีเหตุและมีผลนะคะ อยากให้ยอมกันแล้วก็ใจดีซึ่งกันและกันนะคะ ใจดีแล้วก็หากิจกรรมทำร่วมกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทำกับข้าวด้วยกัน หรือสร้างสัมพันธภาพ หรือว่าแบบว่าหากิจกรรมให้ลูกทำเป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะ ครอบครัวต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะกัน การเอาชนะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่อยู่ในฐานะที่เป็นครอบครัวสามีภรรยา มักจะเอาชนะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไร้สาระ และจะทำให้ทั้งคู่กลายเป็นทะเลาะกันใหญ่ได้ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับ สถานะของความเป็นครอบครัวสามีและภรรยานะคะ เพื่อความชัดเจนอยากให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ไปดูนักกษัตริย์อย่างที่หมอว่าแจ้งในเบื้องต้นด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด Follow ติดตามหมอวาดด้วย การอ่านดวงนี้เป็นการอ่านดวงแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใคร โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีสำหรับชาวราศีเมถุนวันนี้บ๊ายบายนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามหมอวาดนะจ๊ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะ